สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อผู้โสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อผู้โสธรจากวัดโสธร ที่มีความน่าสนใจมากๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมนั่นคือวัตถุมงคลหลวงพ่อผู้โสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพ.ศ. 2498 นะครับ วันนี้เนี่ยจะนำเสนอเป็นเหรียญอาร์มหลวงพ่อผู้โสธรนะครับผมที่ออกจากวัดโสธรในปีพ.ศ. 2498 นะครับผมโอเคมาดูในหนังสือกันนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมีการจัดสร้างแค่เหรียญอาร์มเท่านั้นนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้เนี่ย จะมีการจัดสร้าง สองถ้าเราพูดหลักๆเนี่ยก็จะมีสองพิมพ์นะครับผมก็คือพิมพ์หลังเรียบนะครับผมด้านหลังเรียบกับพิมพ์หลังเข็มกลัดนะครับผม แล้วก็แต่ละพิมพ์เนี่ยท่านก็มีแยกเป็น2บล็อกนะครับคือบล็อก4จุดกับบล็อก5จุด ที่ว่า4จุดหรือ5จุดเนี่ยก็นับตรงเม็ดไข่ปลาตรงมุมบนของด้านเหรียญนะครับผม แล้วก็แต่ละบล็อกเนี่ยก็มี แบ่งแยกเป็น2สีคือลงยาสีแดงกับสีเขียวนะครับผมโอเคมาดูภาพกันนะครับผมอันนี้คือวัตถุมงคลหลวงพ่อพระโสธรเหรียญอาร์มนะครับผม เนื้อเงินลงยานะครับผมอันนี้เป็นสีแดงนะครับพิมพ์4จุดหลังเรียบนะครับผมดู4จุดเนี่ยเราดูตรงนี้นะครับผม มี4จุดนะครับตรง ด้านขวามือของเราหรือด้านซ้ายมือของเหรียญนะครับผมอันนี้เป็นหลังเรียบนะครับที่เหรียญเรียนทราบอวส2498นะครับผมอันนี้เป็น สีแดงนะครับอันนี้ก็เป็นสีเขียว ก็จะเรียนทราบคือแต่ละบล็อกคือบล็อก4จุดเนี่ยก็จะมีทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับผม นะครับ หลังเรียบนะครับ ต่อไปก็เป็นอีกบล็อกหนึ่งคือหลังเข็มกลัดนะครับผม4จุดเช่นกันนะครับ หลังเข็มกลัดก็มีลักษณะเข็มกลัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีเขียวของหลังเข็มกลัดนะครับผม4จุด ส่วนต่อไปก็เป็นแบบ5จุดนะครับก็หลังเรียบนะครับสีแดงลงยา อันนี้จะเป็น5จุดนะครับเม็ดไข่ปลา ด้านซ้ายมือของเหรียญหรือด้านขวามือของเรานะครับมีเหรียญทรงอาร์มเท่านั้นนะครับผม ข้างล่างองค์พระหลวงพ่อโสธรจะเขียนว่าพระพุทธโสธรนะครับผม อันนี้คือพิมพ์5จุดหลังเรียบนะครับผมเช่นเดียวกันก็จะมีเป็นพิมพ์5จุด หลังเรียบเหมือนกันแต่ลงยาสีเขียวนะครับ ลงยาสีเขียวนะครับ แล้วก็ เช่นเดียวกันก็จะมี เป็นหลังโล่นะครับสีแดง นะครับ ลงยามีหลายแบบนะครับ นี่ลงยาแบบกาย นะครับ แล้วเช่นเดียวกันก็มีหลังโล่5จุดสีเขียวนะครับ โอเค ก็รุ่นนี้ก็เป็นพระที่ค่อนข้างหายากนะครับเป็นพระที่ค่อนข้างหายากนะครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ยที่ผมจะนำเสนอ ก็คือเป็น เหรียญนี้นะครับผม เป็นเหรียญอาร์มหลวงพ่อพระโสธรนะครับผมเนื้อเงินลงยาออกปีพ.ศ. 2498นะครับ ลงยาสีแดงนะครับแล้วก็หลังเข็มกลัดนะครับนี่คือตัวอย่างในรูปนะครับวันนี้จะนำเสนอองค์นี้นะครับผม บล็อก4จุดนะครับ บล็อก4จุด โอเคเรามาดูองค์จริงกันนะครับ สักครู่นะครับ องค์จริง ขอโทษนะครับเพราะว่าองค์จริงพอดีได้มาก็ท่านเลี่ยมกรอบไว้แล้วนะครับผม นะครับอันนี้คือที่เห็นอยู่ขณะนี้เป็น เหรียญอาร์มหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับเนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับผม เป็นบล็อก4จุดนะครับผมแล้วก็เป็นแบบหลังเข็มกลัดนะครับผมออกในปีพ.ศ. 2498นะครับผม เป็นพระเก่ารุ่นหนึ่งซึ่ง จัดว่าหายากนะครับแล้วก็ราคาเช่าค่อนข้างสูงนะครับผม ถ้าเหรียญสวยๆนี่มันหลักแสนเลยนะครับ พอออกในสมัยท่าน พระราชเขมากรนะครับก่อเข็มทัดศรีนะครับผม เป็นเจ้าวาดพระโสธร นะครับ ส่วนองค์พระก็มีรูปองค์พระหลวงพ่อโสธรนะครับแล้วก็ข้างล่างองค์พระก็เขียนว่าพระพุทธโสธรนะครับผม เป็นเนื้อเงินนะครับแล้วก็ลงยาสีอันนี้เป็นสีแดงนะครับผมส่วนอันนี้เป็นบล็อก4จุดนะครับ ทีเขาเรียกมาแล้วเลยอาจจะเห็นเห็นชัดเจนแล้วเป็น4จุดนะครับตรงขอบมุมบน นะครับไข่ปลา1 2 3 4นะครับผมอันนี้มีเหรียญมีหูนะครับพอดีท่าน เจ้าของพระเดิมเขาเลี่ยมปิดหูไว้นะครับ อันนี้คือด้านหน้าองค์พระนะครับ อันนี้คือด้านหลังองค์พระ แต่องค์นี้ต้องขอโทษทีที่ได้มาเนี่ยตอนนี้ท่าน ตัวหูห่วงเข็มกลัดท่านหลุดไปนะครับ แต่ก็ยังเห็นเข็มกลัดอยู่นะครับ โอเคครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ ใครอยากดูองค์จริงก็เชิญที่ร้านผมได้นะครับร้านผมไม่ไกลทางวัดโสธรนะครับอยู่ที่เมเจอร์ซีบิกบิ๊กซี1จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม หรือเข้ามาดูพระรุ่นต่างๆผมได้ที่เพจผมก็ได้นะครับผมพิมพ์ Google เข้า Google นะครับแล้วพิมพ์ว่า ร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับผมก็ขึ้นเพจแล้วนะครับผมกดเข้าไปก็เจอพระเครื่องพระบูชาหลายรุ่นที่ผมลงไว้นะครับผม หรือเข้าไปที่โพสต์ไลน์วูมผมก็ได้นะครับผม add ไลน์ผมก่อนนะครับไลน์ ID ผม joseph.w นะครับ joseph.w นะครับผมแล้วเข้ามาที่ไอโพสต์ไลน์วูมผมนะครับคุณก็จะเห็นที่ผมลงพระเครื่องพระบูชาไว้หลายรุ่นเลยนะครับผม หรือเข้ามาดูที่ Facebook ผมโดยตรงก็ได้นะครับผม เฟซผมชื่อผมโดยตรงนะครับวรฤทธิ์เจริญรม ภาษาอังกฤษนะครับ WORAITCHAROENROM นะครับผม ส่วน ทาง YouTube กับทาง TikTok นี่ก็เพิ่งค่อยๆเพิ่งลงนะครับเพิ่งทยอยลงนะครับแต่ก็คนสนใจมากนะครับเพราะว่าคนอยากดูองค์จริงนะครับผม เพียงแต่นำองค์จริงที่ผมเก็บสะสมไว้ก็ มาให้ชมให้ศึกษากันนะครับผม นี่ก็ถือว่าสวยมากเหมือนกันนะครับผม โอเคแล้วใครสนใจยังไงก็ติดต่อมือถือผมนะครับ 081 860 7372 นะครับผม ยังไงฝากกด ติดตามกดไลค์ในทางเพจผมแล้วก็ทาง YouTube ผมด้วยนะครับผม โอเคในวันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีนะครับ